ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารขอให้ท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ด้านขวามือข้างล่างคลิปนะครับ ปุ่มสีแดงให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ ดาวตกชนิดลูกไฟ และดาวตกชนิดระเบิดแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราจะมาให้คำตอบกันนะครับ อุ่นเครื่องรอชมฝนดาวตกเจมินิสในคืนวันที่ สิบสาม ธันวาคม ที่จะถึงนี้ก็คือคืนวันนี้นะครับผม จะพาไปรู้จักที่มาและประเภทของวัตถุบนท้องฟ้าขณะเคลื่อนที่เข้ามาในชั้นบรรยากาศกันสักหน่อยนะครับผม รู้หรือไม่ว่าดาวตก เกิดขึ้นเป็นประจำทุกคืนหากเราสังเกตบนท้องฟ้าในเวลากลางคืน โดยเฉพาะบริเวณที่มืดสนิทห่างจากแสงเมืองรบกวนเราจะพบเห็นดาวตกหลายดวง และจะเห็นได้มากขึ้นหากเป็นช่วงที่ปรากฏการณ์ฝนดาวตก ต้นกำเนิดของดาวตกคือ วัตถุท้องฟ้าขนาดเล็ก ได้แก่ดาวเคราะห์น้อยและดาวหาง รวมถึงเศษชิ้นส่วนที่กระเด็นจากการพุ่งชนบนดวงจันทร์หรือดาวอังคารเป็นต้น เมื่อเศษชิ้นส่วนดังกล่าวเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงเข้ามายังชั้นบรรยากาศของโลก ปะทะกับอนุภาคในชั้นบรรยากาศ ทำให้อากาศอัดตัวแบบฉับพลัน และเกิดความร้อนสูงจนเผาไหม้และลุกไหม้เป็นแสงไฟวาบ ผ่านท้องฟ้า เป็นดาวตกที่เรามองเห็นกันนั่นเองนะครับ กรณีที่เศษชิ้นส่วนมีขนาดใหญ่ ความร้อนและแสงสว่างก็จะมากขึ้นตามไปด้วย โดยนักวิทยาศาสตร์เรียกดาวตกที่มีแสงสว่างมาก หรือมีค่าโซติมะโซติมาตรปรากฏประมาณลบสี่ ความสว่างเทียบเท่าความสว่างของดาวศุกร์นี้ว่าลูกไฟ และหากมีความสว่างเทียบเท่ากับความสว่างของดวงจันทร์เต็มดวง หรือเกิดการระเบิดชิ้นกลางอากาศ นักดาราศาสตร์จะเรียกว่าดาวตกชนิดระเบิดครับ ดาวตกลูกไฟและดาวตกชนิดระเบิด ต่างมีความน่าสนใจกันทั้งสิ้น แต่สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือ เหตุการณ์ลูกไฟตกหรือดาวตกชนิดระเบิด ซึ่งคาดว่าวัตถุต้นกำเนิดอาจมีขนาดใหญ่มาก จึงมีเศษชิ้นส่วนที่หลงเหลือมาจากการเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศตกถึงพื้นเราได้ เราเรียกวัตถุที่ตกถึงพื้นโลกว่าอุกกาบาต โดยบางครั้งลูกไฟหรือดาวตกชนิดระเบิด สว่างมากจนสามารถมองเห็นได้ชัดเจนในช่วงเวลากลางวัน หลายครั้งที่มีผู้คนพบเห็นจำนวนมาก และอาจจะสร้างความตื่นแตกตื่นให้กับผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์ในวงกว้าง รวมถึงโอกาสที่จะมีชิ้นส่วนหลงเหลือมายังพื้นโลก และสามารถมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตที่อาจมากยิ่งขึ้นด้วย ร่องรอยความเสียหายจากการพุ่งชนของพื้นผิวโลกจากวัตถุในอวกาศ ได้แก่ หลุมอุกกาบาตที่กระจายอยู่ทั่วโลก บรรดานักล่าอุกกาบาตหรือนักดาราศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับอุกกาบาตจะค้นหาชิ้นส่วนของอุกกาบาตเพื่อระบุประเภท องค์ประกอบทางเคมี และประเมินได้ว่าชิ้นส่วนอุกกาบาตที่ค้นพบนั้นมาจากวัตถุต้นกำเนิดชนิดใด ชื่อเรียกวัตถุท้องฟ้าขณะที่เคลื่อนที่เข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกนั้น เรียกว่าดาวตก แทนคำว่าสะเก็ดดาว เนื่องมาจากคำว่าสะเก็ดดาวนั้น อาจจะทำให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นเศษชิ้นส่วนหรือสะเก็ดของดาวฤกษ์ โดยดาวตกนี้จะหมายรวมถึงวัตถุต้นกำเนิดทั้งหมด อาทิเช่นดาวหาง ดาวเคราะห์น้อย หรือวัตถุขนาดเล็กที่เคลื่อนที่เข้ามาในชั้นบรรยากาศ ขอขอบคุณการเรียบเรียงของธีรยุทธ์ลอยริบ เจ้าหน้าที่สาธสารสนเทศ ดาราศาสตร์ชำนาญการ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสาร ขอให้ท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ด้านขวามือข้างล่างคลิปนะครับ ปุ่มสีแดงให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ